สองซุปตาเอเชียตบเท้าร่วมงาน Weibo Night in Thailand สองพันยี่สิบห้า สุดปัง วงการบันเทิงไทยคึกคักเมื่อทัพซุปตาจากไทยจีนและเกาหลีตบเท้าร่วมงานประกาศรางวัลสุดยิ่งใหญ่แห่งปี Weibo Cultural Exchange Night in Thailand สองพันยี่สิบห้า ซึ่งจัดขึ้นครั้งแรกในประเทศไทย เพื่อเฉลิมฉลองความสัมพันธ์ไทย จีนครบรอบ ห้าสิบ ปี งานนี้นำทัพโดยคนดังจากจีนเช่นเซินเยเว่ โอหยางน่าน่า เฉินเฟอร์วี่ ปี้เหวินจวิน จางวี่ซี่ จ้านเซวีน และยังมีดาราเกาหลีอย่างเจสสิก้าจอง อีซูหอก พักแจชาน เคปหนึ่งอีอาร์มาร่วมงานด้วย นอกจากนี้ยังมีทัพดาราไทยอีกมากมายที่มาร่วมงานอย่างคับคั่งไม่ว่าจะเป็นกลัฟคณวุฒิ ฟิล์มธนภัทร เก้านบเก้า พีพีปุณปรีดี นุ่นวรนุช หมากปริน บี้ทันสภาค ใบเฟิร์นพิมชนก ยูโรยศวัตร สนยุค พุทธพุทธิชัย บิวกินพุทธิพงศ์ พีพีกฤษ ออฟโรดกันตพล ลิงลิงสิริลักษณ์ ออมกรพัฒน์ วินเมธวิน โอมภวัตนนท์กรพัฒน์ ซีทวินันท์และอีกมากมาย งานนี้ถือเป็นการตอกย้ำความสัมพันธ์อันดีระหว่างไทย จีน และยังแสดงให้เห็นถึงอิทธิพลของคนดังในระดับภูมิภาค